ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาเว้ามาม้อยกันอีกคือเก่านะคะ ทุกๆ ครั้งที่มีการมาพูดคุยจังซี่เนาะค่ะมุ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆสู่ผู้สุคนเลยนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังในการทำคลิปของมุ้ยและก็ทุกๆคลิปเสมอมานะคะบ่ว่าหน่อยบ่ว่าหลายมุ้ยก็ดีใจสุดๆเลยเนาะค่ะเพราะว่าเป็นกำลังหนุนนะคะให้มุ้ยได้เฮ็ดคลิปแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องเอ่อออกมาให้ได้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนั่นก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำในเด้อจ้านะคะสิได้เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็พยายามต่อเนื่องกันอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปถัดๆไปนะคะก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำในเด้อจ้าเนาะอ่ะคลิปที่ผ่านมานะคะมุ้ยก็ได้มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะว่าเป็นหยังแฟนถึงได้ ใส่กำหนดการคือเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังเนาะค่ะก็ในความเป็นจริงแล้วเนาะเพิ่นก็อยู่กับแม่แค่สองคนเท่านั้นนั่นสิ่งที่เพิ่นพยายามบอกมุ้ยมาเนาะค่ะแต่ว่าหากมุ้ยก็ยังบ่ทันได้เข้าใจคือกันนะเป็นหยังอังไปบอกเนาะด้วยความเป็นจริงแล้วถ้าเอาเรื่องจังซี่ไปบอกมันจะเฮ็ดให้คนที่แบบเขาเป็นห่วงคักๆหรือว่าคนที่ใกล้ชิดเขาสุดๆตั้งแต่เริ่มต้นจนเอ่อเท่าปัจจุบันนี้เนาะค่ะก็คือพ่อกับแม่เขาน่ะเป็นห่วงในการใช้จ่ายแล้วก็การถูกหลอกลวงทำนองนี้เนาะค่ะนั่นมุ้ยก็เข้าใจเหตุผลนะคะว่าเป็นหยังแม่ย่าอังปีแตกนะคะว่าง่ายโลดแต่บาดนี้ สิ่งที่มุ้ยพยายามทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจนี่ล่ะทุกคนคะเอาไปบอกแม่แล้วก็หวังให้แม่ได้รับรู้แล้วก็ให้แม่ได้ทำความเข้าใจด้วยสถานการณ์ของคนที่คบกันอยู่นั่นเขาเป็นอยู่จังใดทำนองนั้นเนาะนะคะนี่คือความแตกต่างอยากจะเล่าสู่แม่ฟัง บาดนี้ผู้แม่ก็รับฟังแล้วก็ด้วยความรู้สึกที่มันหดหู่แล้วก็บ่ดีขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เอ่อสิว่าง่ายๆเลยก็สิดูถูกต่างชาติในจักหน่อยนั่นล่ะค่ะนะคะว่าอัน สิมาแล้วทั้งเทื่ออังสิสิคบกันกับลูกฉันทั้งเทื่อนี่ก็ยังมาแบมือขอเงินใช้อยู่ตลอดเวลานั่นคือความเป็นจริงเนาะค่ะมุ้ยก็บ่ได้ตอบโต้อิหยังหลายความเนาะเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเฮาบ่สามารถกระชากลากดึงกันอีกได้ต่อไปนั่นเองเนาะค่ะ เอามาต่อเนื่องกันเลยนะคะบ่เว้าหลายยายห่างกันอีกต่อนะคะเพราะว่าเอ่อเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเนาะมุ้ยก็พยายามพยายามเก็บความรู้สึกดีๆไว้นะคะบ่ให้มันแบบว่ามีความรู้สึกที่บ่ดีมาเข้าผสมผสานเพราะหลายๆเรื่องหลายๆตอนเนี่ยมุ้ยบอกเลยว่า มาอยู่นี่ได้หลายปีเติบแล้วนะคะ เมื่ออิหยังมันเกิดจั่งซี้เฮาบ่ได้แก้ในสถานการณ์ตรงจุดจุดนั้นมันเลยนี่ มันเฮ็ดให้เฮาอ่ารู้สึกแค่เจ็บใจแล้วก็รู้สึกแค่น้อยเนื้อต่ำใจนะคะเพราะว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาเฮ็ดบ่ได้นะคะทุกคนมันผ่านไปแล้วกับเรื่องเวลาต่างๆนะคะ มันบ่ได้อยู่หม้องเก่าแล้วนะคะ บัดนี้แฟนก็เลยมาเล่าจั่งซั้นแล้วมุ้ยก็อึดอัดอยู่คือกันเนาะก็เลยบ่รู้จักว่ามุ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด นี่ล่ะค่ะ วันเวลานะคะ มันสิบอกให้เฮารู้จักว่านิสัยของคนสิเปลี่ยนไปได้ส่ำใดนะคะ จากที่เคยเว้ากันนะคะวาจานี่ก็คือตั้งแต่มื้อแรกเจอโอเคนะคะ เขาก็คือยังแบบทดลองเราอยู่ก็จริง แต่ว่าการเว้าการจาเขาก็ดีนะคะ แต่บาดนี้ด้วยสิ่งต่างๆนานามันเกิดขึ้นแล้วนะ มันก็มาเก็บสะสมมันเฮ็ดให้เขามองเราในแง่ลบไปเลยนะคะ นี่ล่ะสิ่งที่เอ่อสาวไทยนะคะหลายๆคนนะควรสิคิดพิจารณาหลายๆเนาะค่ะ การที่เรามีเนื้อคู่นี่มุ้ยบ่ได้กักกันว่าให้ทุกคนบ่สามารถแต่งงานกับคนต่างชาติได้นะ เพราะว่าการแต่งงานกับคนต่างชาตินี่มันขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะอ่าบ่แม่นแค่ว่าไทยต่อไทยหรือว่าอ่าไทยแล้วก็ฝรั่งโดยตรง เพราะหยังเพราะว่ามุ้ยเจอเจอในสถานการณ์นี้เนาะคนที่เขามีเอ่อแฟนฝรั่งแล้วมาก่อนหน้านี้เนาะค่ะ เขาไปกลับไปแต่งงานกับแฟนไทยก็มีนะคะ เพราะหยังการใช้ชีวิตมันแตกต่างกันหม้องใดนี่เฮาบ่รู้จักเนาะค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วนี่มุ้ยถือหลักของเจ้าของนี่เขามาคุย เพราะว่า สิ่งที่มุ้ยเจอน่ะ มันก็คือว่าเขาอ่าแฟนเฮาน่ะเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาแพงเฮาเขามักเฮาอยู่ก็จริง แต่ มันเฮ็ดไปบ่ได้ก็คือ มันสิเฮ็ดนอกเหนือกว่านี้บ่ได้ก็คือ การที่เฮาสิให้ทุกอย่างนะคะ เขาสิมาให้เฮาทุกอย่างมันเป็นไปบ่ได้นั่นเองเนาะค่ะ พ่อแม่เขาก็สั่งสั่งสอนเขามาให้พึ่งลำแข้งของเจ้าของ แล้วเฮามาจั่งซี้เนาะค่ะเฮาบ่ได้พึ่งลำแข้งของเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามาปุ๊บก็ได้ต้องได้เปลี่ยนทั้งการเว้าการจา เปลี่ยนทั้งการอยู่การกินนะคะ ทุกอย่างเลยมาเปลี่ยนแปลงที่นี่นะคะ แล้วก็ เอ่อข้อสำคัญเนาะค่ะก็คือเวลาเราจับจ่ายใช้สอยจั่งซี้ทุกคนคะเวลาออกไปข้างนอกนี่ก็กฎของเขาเนาะค่ะ มันก็ต้องตามกฎของเขาอีหลีนะกินอิหยังกินได้กินนะคะแต่บาดนี้กับคนไทยน่ะติมันกินกินยากเด้หมู่เจ้า โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮานี่ ถ้าบ่มีน้ำปลาปลาแดกปลานายแล้วแล้วก็ผิดเป้านะคะทุกคนค่ะหมากพริกหมากพายบ่มีนี่แข่งไปกันใหญ่เลยล่ะ นี่คือมุ้ยอยากจะเว้าตรงๆโลดนะคะ ถ้าผู้ใดเตรียมพร้อมที่สิมาอยู่ทางพีอีหลีนะคะ อย่างแรกเลยเนาะให้เบิ่งว่าการอยู่การกินของเจ้าของนี่พอสิแบบว่าเอ่อ จั่งใดล่ะอะลุ่มอล่วยกับเขาไปได้บ่แล้วก็การจับจ่ายใช้สอยนะคะอย่างเบสิกเลยเนาะคนที่เขาอยู่แบบ คือทั่วๆไป มนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปนั่นเองเนาะค่ะมุ้ยอยากจะขยายตรงนี้ให้มันหลายขึ้นเนาะเพราะว่าเฮาเห็นทุกๆมื้อนี้เนาะคนนี่เข้ามานี่หวังหยัง ก็หวังคือกันนะคะมุ้ยก็เป็นคนอีกคนหนึ่งบ่แม่นว่าเฮาสิบ่หวังเอาหยังเอาซะเลยมุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่หวังนะคะที่อยากจะได้อ่ามีเงินทองนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าของแล้วก็ส่งเสียทางบ้านโดยที่เขาสุขสนุกสำบายกันเนาะค่ะก็บ่ได้ถึงว่ากับสุขไปเลยนะคะหมายถึง เขาก็แบบว่าพอเฮาพอเจียดจ่ายใช้สอยให้เพิ่นได้จั่งซี้เนาะค่ะนี่คือความจำนงของมุ้ยโดยตรงนะคะแต่บาดนี้ เฮามาอยู่แล้วนี่เฮาเห็นสถานการณ์มันบ่ได้มั่นคงคือจั่งเฮาคิด ตั้งแต่เริ่มต้น เฮาก็ต้องแก้ปัญหาทีละข้อทีละข้อไป ข้อแรกเข้ามาพ้อนี่คือการเป็นอยู่แม่นบ่คะเฮาก็แก้ตรงการเป็นอยู่ก่อนหลังจากนั้นอยากจะได้ แบบว่าเป็นเงินเดือนจั่งซี้เฮาก็ต้องค่อยๆแสวงหาคือเฮาต้องหางานเพิ่มนะคะ บ่เน้นไปทางวิชาการหรือหยังทั้งสิ้นนะคะทุกคนเท่าเทียมกันเพราะหยังความรู้นะคะทุกคนมีเบิดแต่รู้คนละอย่างคนละแบบนะคะให้เข้าใจกันและกันตรงนั้นเนาะค่ะมุ้ยบ่ถือว่าการที่เฮาเรียนมาน้อยหรือเรียนมาสูงนะคะเป็นผลพลอยได้หรือจั่งใดแต่ว่าถ้าเรียนมาสูงก็เป็นการดีนะคะหนึ่งในการเรียนรู้เนาะมันก็สิเข้าใจง่ายเร็วขึ้นนะคะสำหรับคนที่เรียนมาน้อยเฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเฮาเรียนได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะคะแต่เฮาสามารถพัฒนาเจ้าของไปได้เรื่อยๆถ้าเฮาบ่ได้ถึงดึงตัวออกจากสิ่งที่แม่นแบบว่าจั่งใดล่ะ คนเฮานะคะในในความคิดเห็นของมุ้ยเนาะอ่าการที่เฮาสิอ่าต่อสู้อุปสรรคทุกๆอย่างเลยนะคะแม้กระทั่งการเรียนรู้นี่เฮาต้องยอมเปิดเผยเจ้าของออกมานะคะเปิดเผยแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่าเจ้าของเป็นจั่งซี้อะความรู้ข้อยจั่งซี้ ข้อยยอมรับความรู้เพิ่มเติมเข้ามาแม้แต่คนที่เขาเป็นครูเฮามานี่เอาอายุน้อยเฮาก็ต้องยอมรับว่าเขาอายุน้อยอยู่ก็จริงแต่ว่าเกร็ดความรู้เขามันหลายกว่าเฮาเฮาก็ต้องเพิ่มเติมจากตรงนั้นเนาะค่ะมุ้ยยอมรับความเป็นจริงจากตรงนี้แล้วมุ้ยถึงสามารถเข้ามามาเฮ็ดงานได้ตามปกติเพราะบ่ฉะนั้นแล้วเฮาสิเกิดอาการนะคะเกลียดคนอื่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เอ่อ เว้าง่ายโลดสิเป็นยิกๆแยกๆกับผู้อื่นอยู่เรื่อยๆนะคะบ่แม่นว่าบ่เป็นเคยนะคะเคยเป็นเบิดผ่านมาเบิดคือกันนะคะแต่เพียงแค่ว่าให้ใช้คำว่าปลงกับเจ้าของชีวิตคนเฮามันบ่ได้หรูหรามาอยู่เมืองนอกนะคะ เคยใช้แบบชีวิตง่ายๆสบายๆบ้านเฮามันบ่แม่นนะคะหน้ามือเป็นหลังมือทุกอย่างเปลี่ยนไปยังกับแบบว่า อังสิเลยปิดปึ๊บเลยนะคะถ้าเปิดไฟก็ปิดปึ๊บคือกันนะไฟบ่เข้าในวงจรที่เฮาต้องการนั่นเองเนาะค่ะ บาดนี้ ด้วยกรณีต่างๆนานาที่มุ้ยเล่าไปแล้วนะ เกิดอาการสะสมคือแม่ย่าเนี่ยเราก็ เอ่อ ส่วนที่ของเราอยู่แล้วนะคะเราก็บ่ได้มีอิหยังมากมายเพียงแค่ว่าตั้งแต่เก่าตะกี้เราบ่เคยวุ่นวายอยู่กับเอ่อผู้คนมากมายเราสิอยู่แต่กับพี่กับน้องเรากับประมาณ สามสี่ คนที่มุ้ยรู้จักเนาะค่ะพอคร่าวๆนะคะที่เฮาได้คุยได้เอ่อได้เห็นเขาเวลางานเทศกาลจังซี้เนาะค่ะเขาก็สิมาแหน่จังซี้เนาะค่ะนั่นคือมุ้ยได้เห็นเนาะบาดนี้ในส่วนที่มันเพิ่มเติมก็คือทั้งพยาบาลทั้งหมอเข้ามาแล้วก็ทั้งคนเอ่อส่งอยู่ยังอยู่ยังกินเข้ามาจังซี้เนาะค่ะเป็นหยังมันอังมีคนส่งยังอยู่ยังกิน ถ้าผู้ใดฟังอีกคลิปที่ผ่านๆมานะคะก็สิเข้าใจเนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฟังเนาะค่ะก็ต้องกลับขึ้นไปฟังย้อนเบิ่งสักนิดนึงนะคะเพราะหยังเพราะว่าการที่มาฟังเนื้อเรื่องที่มุ้ยเล่าเล่าต่อไปเรื่อยๆจังซี้เนาะค่ะมันเป็นการที่เราประสบการณ์ที่มันมาเป็นตอนเป็นตอนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มุ้ยเล่านี่มุ้ยอยากบ่อยากจะไปกลับหน้ามาหลังกลับหน้ามาหลังอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะมันเป็นการขาดตอนที่สิ่งที่มุ้ยสิเล่าต่อไปนั่นเอง บาดนี้เอ่อ ด้วยความที่เราแบบตื่นหูตื่นตาใหม่นะคะในการที่สิมาเอ่อเข้าสังคมกับคนส่วนหลายเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างนึงเนาะเฮาสะใภ้เข้ามานี่เนาะก็คือในความเป็นเมียของเขาเฮาก็ต้องตัดสินใจหลายอย่างต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะคะแทนผัวนั่นเองเนาะค่ะแล้วนี่ตัดสินใจไปแล้วจั่งซี้บางเทื่อมันก็ขีนเขา ขีนเขานี่บ่แม่นขีนยานะทุกคนแต่ว่าขีนในสถานการณ์นี้ก็คือลูกเขานะคะลูกเขาบ่แม่นแค่ลูกชายผู้เดียวที่อยู่นำเขาแต่ว่ามันก็มีอีกสองคนที่เขากำลังต่อต้านเฮาอยู่ก็ได้นั่นเองเนาะค่ะนี่คือเฮาบ่ต้องไปบอกว่าเขาดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างมันมา ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ต่างคนต่างฝ่ายนะก้าวเข้ามาประชันกันแล้วก็ปรับปรับความเข้าใจกันมันก็สิดีแต่นี่มุ้ยพยายามแล้วนะคะพยายามแบบว่าเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจเลยว่าครอบครัวของครอบครัวเขานี่เป็นจั่งใดนะคะแต่ละคนนี่ต้องการอีหยังเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยเจอประสบการณ์ที่แบบว่าเขามีจุดโหว่คือ น้องเขาแต่ละคนนี่ก็บ่ได้พร้อมนะคะบ่ได้พร้อมทั้งการเงินบ่ได้พร้อมทั้งการอยู่การกินนะคะนี่คือสิ่งที่มันแบบเฮ็ดให้เราเห็นได้คักเนาะค่ะ บางเทื่อเนี่ย สิ่งสิ่งนี้นะคะมันเฮ็ดให้เขาอยากจะได้จากอ้ายเขาหลายระบาดเฮานี่ต้องเป็นคนซอยจังซี้เนาะค่ะมุ้ยก็เลยบ่ไหวเพราะว่า เอ่อรู้สึกว่าอิหยังมันก็บ่ได้สำคัญนะคะอิหยังก็บ่ได้สำคัญสำหรับเฮาบ่มีอิหยัง ที่เขาแบบว่ายินดีปรีดากับเฮาเลยว่าเฮานี่เป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาเพียงแค่เขาเกาะติดสถานการณ์ไว้บ่อยากให้เฮาหลุดไปเพราะว่าแฟนเฮาแพงเฮานั่นเองเนาะค่ะนี่แหละสิ่งที่มุ้ยแบบคิดหนักมากหลายเทื่อต่อหลายเทื่อที่แรกบ่เข้าใจนะ เอาไปเอามาได้เจาะลึกถึงจุดจุดบึ้งของหัวใจของครอบครัวเขาเลยนี่เฮาอังได้รู้จักว่า โอ้ เขาบ่ได้มักเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาหวังแค่ว่าเฮานี่เป็นสื่อสะพานทางโค้งไปหาอ้ายเขาโดยตรงเลย คืออยากจะได้หยังจั่งซี้ก็เข้ามาใส่แม่แล้วก็เว้าเว้าดีไปนำอารมณ์อร่วยไปนำจั่งซี้นะคะ แต่บาดนี้ผลสุดท้ายมันแตกโป๊ะออกมาเนาะยุแม่บาดนี้ยุแม่ให้ทะเลาะกันกับอันพี่สะใภ้ นี่ล่ะสิ่งที่มันแบบว่ามันเกินไปนะคะเอ่อด้วยความที่แม่เพิ่นก็แพงลูกแพงเต้าเนาะ ทุกคำนะคะที่ลูกมาเว้ากับแม่น่ะ ในความรู้สึกของแม่นั่นมุ้ยบ่ได้เข้าใจของเลาดอกนะคะ แต่ว่า สิ่งที่มุ้ยได้ยินแล้วนะมุ้ยรู้สึกว่ามันมันเกินไปไหมที่แบบว่า คุณต้องการอิหยังคุณบ่กล้าขอเขาตรงๆ คุณบ่กล้าเว้ากับแม้กระทั่งอ้ายเจ้าของตรงๆ แต่บาดนี้เอ่อ เว้าไปหลายมันก็บ่แม่นในที่แบบว่าเฮาสิ จูดไปเลยนะคะ แต่ว่าหากเอ่อด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ย อ้ายเขาก็มาบอกเฮาเป็นบางอย่างแล้ว คือแบบว่ามาหาสองเที่ยสามเที่ยโดยที่ไปซุบซิบซุบซิบกันทางนอกแล้วก็ปล่อยเฮางงอยู่ข้างในนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าหากแฟนหลังจากที่คุยกันกับน้องแล้วก็บอกว่า อ่าก็เห็นหัวเสียเขามาก็เลยบอกเมียว่า บางเทื่อนั่นเธอก็บ่ต้องใส่ใจอิหยังเด้อเพราะว่า เรื่องที่ฉันให้เขาได้ก็ให้ฉันบ่ให้ก็คือบ่ให้ยื่นคำขาดแค่ส่ำนั้นจบ โดยที่เขาก็งงเป็นไก่ตาแตกคือเก่านะคะ ว่าเขาคุยกันอิหยังกันแน่นะคะบาดนี้เมื่ออ้ายตัดสินใจว่าบ่ให้แล้ว คือจังว่านี่มุ้ยได้ของขวัญจากแฟนจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นอิหยังก็ตามสิเป็นเสื้อผ้าบ่หรือสิเป็นอิหยังก็ตามนะคะ ที่เขาซื้อให้เราเป็นเล็กๆน้อยๆก็ตาม สิเป็นคือจั่งตาจิกตาจุ่มเข้ามานี่หมู่เจ้าเอ้ย แบบข่อยคือจั่งโตกอรอเลยนะคะกอรอให้เขาเลยเห็นได้คักขนาดว่ามันเป็น โตเสนียดเขาเลยล่ะนะ สิ่งที่เขาเคยได้เขาพลาดนะคะจากอ้ายเขา แต่ว่าผู้อ้ายน่ะก็มาบอกว่าข่อยให้ได้เบิดแล้วนะซอยก็ซอยเต็มที่ ผู้น้องสาวก็ซอยผู้อะอันผู้น้องชายก็ซอยซอยแล้วอิหยังล่ะเขาซอยข่อยได้คืนมีแต่ความเจ็บช้ำ อ่าข่อยก็บ่ได้ตอกหยังคืนเด้ตู้เจ้าข่อยก็บอกแค่ว่า ใจเย็นๆพี่น้องกันเว้ากันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นี่คือความหมายของมุ้ยอยากจะบอกแฟนเนาะบ่อยากจะเว้าหยังทะลุทะลวงปูโป่งไปกว่านั้น เพราะว่าหนึ่งเขาก็เป็นคนกลางคนที่อยู่กับเฮาอยู่ตลอดซอยเหลือเฮาอยู่ตลอดนะคะผิดชอบชั่วดีจั่งใดเขาก็เห็นเบิด เฮาบ่จำเป็นต้องไปยุแยงตะแคงรั่วกับเขาตรงนี้นะคะ นี่เป็นเรื่องของครอบครัวเขามุ้ยก็เข้าใจเนาะค่ะ แต่มันหนักก็คือว่า เข้าอ้ายบ่ได้ เข้าพี่สะใภ้บ่ได้ก็มาเข้าทางแม่ เข้าทางแม่นี่แง่มันแตกเบิดนี่ มันเบิดความสิเว้าได้หมู่เจ้า ผู้ใดบ่เจอคือข่อยบ่เจ็บจะบ่เจ็บคักๆนี่บ่ ซึ่งเจ้าสิบ่รู้จักว่าเป็นหยังเวลาเฮาเว้าออกไปจั่งซี้ มันถึงได้มีการกระแทกโหวกเวกกันออกมานะคะ แต่ว่ามุ้ยมุ้ยพอแล้วจุดนี้ มุ้ยก็เลยบ่อยากเว้าหยังหลาย ก็เลยใส่ถือแค่ว่าช่วงระยะเวลามันสิพาให้เฮาไปถึงจุดจุดที่ดีขึ้น แล้วก็ถ้ามันมีประสบการณ์ที่แย่เฮาก็สิได้เห็นนะคะ ได้เห็นชัดเจนขึ้นว่ามันคือแย่ตรงใดนั่นเองเนาะค่ะ แฟนมุ้ยก็ได้บอกหลายๆเรื่องเข้าไป มุ้ยก็คือแค่เงียบนะคะ เป็นผู้ฟังให้เขา บางเทื่อเฮาต้องรับฟังเขาหลายต่อหลายอย่าง มุ้ยลางเทื่อสติสตังก็บ่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะหยังคิดหลายอย่างได้หมู่เจ้า ในสิทั้งภาษงภาษานะคะ งานก็เฮาก็ต้องคิด เพราะว่าเฮามีเพื่อนร่วมงานที่แบบบ่ได้เข้าใจเฮาเบิดคุอย่าง เพราะเขาก็ต่างภาษาคือกันกับเฮาแม่นบ่ค่ะ นี่แหละข้อสำคัญเลยนะคะ นี่แหละทุกคนค่ะ การเป็นสิเป็นผัวเมียผู้คู่หนึ่งนะคะ ทุกคน มันบ่ได้เรื่องง่ายนะคะ แม้จะเป็นคนไทยโดยตรง แม้จะเป็นต่างชาติมา มันก็มีความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้ล่ะนะคะ เว้าจากันออกไปจั่งซี้ ถ้าเข้าใจกันแล้ว มันก็บ่ได้ยากนะคะ แต่ให้เข้าใจว่าว่าเฮายืนอยู่จุดจุดใดของของที่นั้นๆ เอาดีกว่านะคะ ถ้าเฮามาเป็นเอ่อสะใภ้เพิ่นคือจั่งมุ้ยนะคะ สะใภ้มือใหม่จั่งซี้ล่ะหมู่เจ้า เฮาบ่เคยรู้อีโหน่อีเหน่ว่าอ่า การที่เฮามาอยู่ในครอบครัวเพิ่นแล้ว เฮาต้องเตรียมพร้อมจั่งใด เจ็บเด้หมู่เจ้า เมื่อเฮามารู้ล่าช้านี่เจ็บคือข้อยนี่ เจ็บจนจุกเลยล่ะบ่ได้ธรรมดานะคะ ข้อยนี่แบบว่าได้เห็นแล้วได้เรียนรู้แล้วจำนะจำตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ แต่ว่าถามว่าสิไปโต้แย้งกับเขาบ่บ่นะคะ เพราะหยังมุ้ยคิดว่ามันผ่านไปแล้วปล่อยมันผ่านไป กาลเวลามันสิเล่าของเฮาไปเองนะคะ สิ่งที่ดีมันสิกลับขึ้นมาหาเฮาแต่สิ่งที่มันบ่ดีก็ปล่อยไปนำอ่าปีเก่าๆแล้วก็สิ่งที่เอ่อสายลมพัดพาไปทางใดก็ไปทางนั้นล่ะนะบ่เอากลับมานำนะคะ ทุกคนค่ะนั่นล่ะจั่งใดก็ตามนะคะมุ้ยอยากให้ทุกคนเนาะได้รู้นะคะว่าการที่คนแต่ละคนนะคะโดยเฉพาะสตอรี่ของมุ้ยได้เอามาเว้าให้ฟังจั่งซี้นะคะ เป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้รับรู้นั่นเองเนาะค่ะ มันก็มีข้อทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะคะ หลายๆคนบ่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้เฮารู้จักใช้ชีวิตเจ้าของให้เป็นนะคะ เก็บกำให้อยู่นะคะ เป็นเมียเขาบ่แม่นว่าเฮาสิสลุงถลุงอย่างเดียว ถ้าเขามีให้เฮาถลุงมันก็แม่นอยู่ แต่ว่าถ้าเขาบ่มีให้ถลุงเขาเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนนี่หมู่เจ้าลำบากหลายเท่านะคะ โอเคเนาะจั่งใดก็ตามนะคะก็อย่าพลาดคลิปถัดไปว่ามันสิต่อเนื่องไปจั่งใด อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าทุกคน จั่งใดเนาะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็บ่เจ็บบ่ไข้เนาะค่ะ ในเมื่ออิหยังมันสิเข้ามาเฮาก็พยายามต้อนรับมันดีๆเท่านั้นนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ขอตัวละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ